สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดบอล เปิดบอล เปิดบอลของฟรีแล้วก็เสียเงิน <laughs> มาเผาเงินเล่นนะครับผมนะ มีอยู่ หนึ่งแสน จี พี แล้วก็ ห้าร้อย myclub coins นะฮะ โอเค เข้ามาล็อกอิน <coughs> โอ้เสียงเป็นไรเนี่ย เข้ามาล็อกอินเอา เอาตัวนั้นอะทุกคน เอาตัว eFootball Point นะ แล้วก็ไป มันก็จะลิงก์กับ กับตัว mobile นะผม นะ มันก็จะได้เพิ่มมานิดหน่อยนะ นี่ไง หกพันสี่ แล้วนะ โอเค มา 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 เดี๋ยวนะ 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 ไอตัวนี้มันอยู่กี่วันวะทุกคน เฮ้ย มันหายไปแล้วนี่ หรือผมแลกวะ ไม่นะ เลวานกับเชียรินี่อ่ะ หายไปแล้วนี่ หายไปแล้ว <laughs> นึกว่าจะมีตัวใหม่มา ยังไม่มีเหรอ โอเคผมมา วันนี้มาเปิดบอลกันดีฟ่า มีของฟรีอยู่หลายหลายใบอยู่นะ นะครับบล็อกดอก็มีอยู่แสนห้า บล็อกดอหนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วก็ของฟรีเพียบเลย มา เรามาจัดอันนี้ก่อนเลย <laughs> Premium Agent นะ ไป วันนี้ไม่มีอะไรทำแล้วคลิปเนี้ย <laughs> มาเปิดชิวๆแล้วนะฮะ ไม่รู้จะไม่รู้จะทำคลิปอะไรช่วงเช้า สเปนนะผม อืม บอลทองว่ะ บอลทอง บิยาเรียลนะผม นะ ดูภาพสวยๆกันแล้วกันนะ อาจจะไม่มีตัวแบบตัวดีนะ ดูภาพเอา นะ โอเค มา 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 เราไปจัดบล็อกดอก่อนดีกว่าวะ บล็อกดอบล็อกดอ ดูโปรไฟล์ ทำไมมันต้องดูวะ ไม่เข้าใจอ่ะ นี่แหละ อืม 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 มา พอแล้ว ดูแค่นี้พอ มาครับผม ลุย จี พี จี พี จี พี สองหมื่นห้า โอเค ตำนานหรือเปล่า มีโอกาสเปิด หกครั้งนะฮะ เปิดได้ เอ้า ทีเดียวแตก <laughs> ทีเดียวแตกเลย นะ โอ้ เอาว่ะ ทีเดียวแตกเลยนะ เออ มาดิ <laughs> ทีเดียวแตกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผมอย่างงี้ เฮ้ย ใครวะน่ะ บีเรสนะผม โอเค โอ้ ทีเดียวแตกเลยทุกคน <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ นะ เอ้ย เอ้ย ได้ปะ ตำนานมาแล้วฮะ ทีเดียว เฮ้ย เฮ้ย มา ครั้งที่สองอะ ครั้งที่สองสำหรับการเปิดตำนาน นะครับผม ปึ๊บ อืม ขาโบะ ขาโบะข้ามเลยแล้วกันนะ ทำมาอย่างงี้ข้ามเลยแล้วกัน ไม่รู้จะไปลุ้นอะไร บอลดำก็ ก็ไม่น่าลุ้นแล้ว ถ้าเป็นตำนานก็ต้องลุ้นตำนานนะฮะ มา มา ครั้งที่สามฮะ ทีเดียวตำนานแตกว่ะเฮ้ย เฮ้ย นะคาเชโล แมนซิตี้ เสียดายนะในคอมไม่ได้ full team ไม่มีเวลาเล่นเลย มีเวลาแค่เปิดบอลนิดหน่อยนะฮะของฟรีอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ ถ้าจะเล่นจริงจังเราไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่วะ ซื้อเกมมาเพื่อเพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> เอาจริงๆถามตัวเองซื้อมาทำไมวะมาสเตอร์ลีกก็ไม่ได้เล่นนะฮะ จริงปีเนี้ยมาสเตอร์ลีกก็ไม่ได้เล่นซื้อมาทำไมวะ ปกติซื้อเกมมาเล่นมาสเตอร์ลีกนะ แต่มันไม่ค่อยมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ไงก็เลยไม่ได้เล่น เปลี่ยนแค่โค้ชสองสามคนอะไรอย่างเงี้ย นะ รอให้มันมีเสียงเข้าก่อน <laughs> เสียงภาคเข้าก่อนค่อยซื้ออีกที <laughs> ในปีหน้าอะไรเงี้ย ตำนาน โอ้โห ยังว่ะ หมดยังเนี่ย เฮ้ย ครั้งสุดท้ายฮะ ได้อยู่อีกครั้งสุดท้ายครับผมสำหรับ อ่าบอกดอตำนานนะครับผม มา มา อืม <laughs> จบ เฮ้ยเลสเตอร์มาเยอะเหมือนกันนะ เลสเตอร์เยอะเหมือนกันนะฮะ โอเค เรียบร้อยหมดแล้ว มา ถึงเวลาจัด เปโดรก่อนเลย ทำไมให้ดูดูโปรไฟล์ทำไมเนี่ย เฮ้ย เปโดรก็คือเปโดรไง ให้ดูทำไมโปรไฟล์นี่ ไปครับผม มา มา เฟิบ ข้ามแม่ง โอเค เมสซี่ เมสซี่ เชียร์กดผิด ต่อไปเรามาดูของเมสซี่ฮะ ทำไมต้องให้ดูโปรไฟล์ปะไม่เข้าใจ มา เมสซี่ เมสซี่ คือ โอ้โห ชั้นนี้โคตรโหดจริงๆ นะฮะ ของฟรีที่แบบ จริงๆนะ ถ้า ถ้ายูเวนตุสแบบเอาโรนลโดมาอย่างเงี้ยมันจะดีมากเลยเป็นดิบาร่าไง ปัญหานะ เชี่ยรองเท้า ทำไมเป็นรองเท้าแบบนี้ ปกติรองเท้าแบบไม่ใช่แบบนี้นะ หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เปลี่ยนรองเท้าไปเรื่อยเมสซี่เลย นะ โอเค มา ได้เวลาจัดตำนานนะฮะ ได้เวลาจัดตำนาน Iconic Moment ของโรม่ามีอยู่ห้าร้อยทอง เปิดไม่หมด ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม เนี่ย มาโรม่า โรม่า เผื่อได้คาฟู คาฟูแม่ง เมื่อวานเปิดให้ เอฟ ซี แม่งแตกแป๊บเดียวนะฮะ ดูซิ เปิดให้ตัวเองซิ ในคอนโซลซิ จะได้หรือเปล่า มา จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าอืม ลุ้นไหมลุ้นไหม ลุ้นไหมลุ้นหน่อยเหอะ <laughs> ลุ้นหน่อยเหอะ เอ้ยบอลดำว่ะเอาแล้วแต่เรื่องบอลดำมาเร็วเหลือเกินนะผมโอกาสได้ทีแม่งน้อยเลยทีเนี้ย <laughs> เบอร์เก้านะเอเดนเชโก้ มาเร็วเหลือเกิน ถ้าไปไดคอนิกมาเร็วไม่ว่าเลยเป็นบอลดำมาเร็วเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มา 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 ชมพู ชมพูปึ๊บโอ้โห ห้าร้อยทองถ้าได้เนี่ยมันจะสุดอีกเลยนะ เมื่อวานเปิดให้ เอฟ ซี คาฟูหกร้อย เนี่ยบอลบอลเงินว่ะ ข้ามเลยแล้วกัน โอเค สามร้อยสุดท้ายครับผม ได้ไม่ได้ได้ก็ช่างมัน ไม่ได้ซีเรียสอยู่เลยฮะในคอนโซล ปึ๊บ อันนี้ขนาดไม่ซีเรียสเนี่ยยังลุ้นอยู่เลย อิตาลี เชี่ยบอลทอง นาโปลี ไป ข้ามอย่างเดียวข้ามอย่างเดียวอะ ส่งร้อยสุดท้าย อาจจะมีดวงที่หนึ่งร้อยสุดท้ายก็ได้ใครจะไปรู้ ตติอะไรเงี้ยไม่เอาไม่เอากองหน้าแล้วเอากองหลัง <laughs> จะกองหน้ามันจะเยอะไปแล้วนะจริงๆ เอากองหลัง เฮ้ยเอ้ย ยังขาวจั๊วอยู่เลยนะฮะ อืมบอลดำว่ะเฮ้ยรองเท้าสีเงินเหรอนะเฮ้ยสวยเหมือนกันนะ สีเงินและสีขาวเฮ้ยเพิ่งเคยเพิ่งเจอเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยสวยว่ะ นะ ลอตาโรมาร์ติเนส นะครับผมรองเท้าสวยว่ะ ออกสีเงินเงินอ่ะ เออสีทองไม่เคยเจอว่ะ อาจมีแหละแต่ก็ยังไม่เคยเจอ นะ ต้องไปดูในในการแต่งตัวของมันอะ ว่ามันมีสีทองหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูดูไหม ของทุกคนคงไม่อยากดูหรอกมั้ง <laughs> อ่ะข้ามมา โอเค เรียบร้อยหมดแล้ว เอ๊ะบันดำมันนะ ดูซิว่ามีใครพอจัดเข้าทีมได้หรือเปล่านะฮะ ช่วงนี้เมสซี่น่าจะจับเข้าทีมได้ แต่มันเป็นแผนนี้ไงปัญหานี่ไงเมสซี่เอ้ยเอาตัว feature มาดิ รออะไรอ่ะ ตัว feature อ่ะตัว feature นี่ไงเก้าหกอ่ะ เป็นเวลหนึ่งทั้งหมดนะ บอลเวลหนึ่งทั้งหมดนะฮะ แล้วใครอีกที่เปิดได้เมื่อกี้ ไม่น่ามีนะมั้ง ไม่น่ามียูคอนครับ ตอเรส ไม่น่ามีแล้ว <laughs> ไม่น่ามี ไม่มีจริง เบเยริน เฮ้ยมีเบเยรินสองคนเหรอเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูสตาร์ทดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่ามีแบบไหนมั่งนะครับผม ไปออกไปข้างนอกก่อน สตาร์ทดูตรงไหนวะ ปัญหา <laughs> ปัญหาคือดูตรงไหน edit edit แน่ๆแหละ นะฮะ ปัญหาคือดูตรงไหนนี่ไม่เคยเข้ามาดูด้วยดิ player team player player edit player เมสซี่ เมสซี่แล้วกัน เมสซี่ เมสซี่ มันจะพังปะวะ ถ้าทำผิดก็พังเลยนะเนี่ย แบบ ไม่พังดิ โอเค อันไหนคือสตาร์ทวะทุกคน ต้องแต่งตัว น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า จริงๆ ตรงนี้แหละ skill อันนี้มัน skill นี่หว่า ไม่กล้าไปยุ่งเท่าไหร่ <laughs> พวก skill เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ หรือว่ามันแต่งตัวไม่ได้วะทุกคน ไอ้พวกเนี้ย น่าจะแต่งตัวไม่ได้ Basic Copy คืออะไรวะ อันนี้หรอวะ Head นี่ไง ใช่ปะ อันไหนวะ เชี่ยไม่กล้ากดมั่วจริง ไม่กล้ากดมั่ว หรือว่าจะเป็นอันนี้ ไม่ใช่ อันนี้มันชุด หรือว่าจะเป็นอันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ <laughs> นี่ นี่ เจอแล้ว โอ้ย ดีใจ กูดีใจเลยนะ โอ้ย เจอแล้วเว้ย นี่ปกติมันจะเป็นอันนี้ปะเมสซี่อ่ะ ใช่ปะ แต่มัน แต่มันเปลี่ยนปะ ถ้าเราใส่อันนี้มันก็ได้ นี่ไง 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 รองเท้านะ ปกติมันจะเป็นอันนี้ปะ ก่อนก่อนนะเนี่ย ของเมสซี่โดยเฉพาะเนี่ย ใช่ปะ รองเท้าเมสซี่โดยเฉพาะ เนี่ย เมสซี่โดยเฉพาะเลย อ๋อ อันนี้ก็เมสซี่เหมือนกัน นี่ไงเมสซี่ยี่สิบจุดหนึ่ง อ๋อ ก็คือของเมสซี่เลย อันนี้สองอย่าง ก็ว่าอยู่ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยจริง เฮ้ย สวยเยอะเหมือนกันนะ อืม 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 อาดิดาสว่ะ อาดิดาส อาดิดาส แถวแรกจะเป็นอาดิดาสหมดเลย แถวนี้ รองเท้า เฮ้ย ก็สวยๆเยอะนะ แต่ทำไมนักเตะมันใส่แต่อันเดิมๆวะ ซ้ำๆเหมือนกันวะ นี่ไง สีขาวก็สวยเลยไป เฮ้ย สีทอง เชี่ย เอาเรื่องจัด เชี่ย เอาเรื่องจัดต้องใส่ให้ดูเนี่ย อย่างเงี้ย <laughs> เอา ไม่ทองอ่ะ เอาเงินเงินนะฮะ หรือว่ามันไม่โดนแสงวะ อุ้ย แต่เอาเรื่องอยู่นะ ตำนานปะวะ ไม่ใช่ เฮ้ย สวยอยู่นะ นี่ไงสีทอง เชี่ยพอใส่จริงไม่สีเงิน <laughs> ไนกี้ เริ่มไร้สาระแล้วฮะ <laughs> เริ่มจะได้ เอ้ย นี่ไงของโดของโด นะ ใช่ปะของโดปะ เห็นโดใส่อยู่นะ นะ เราจะได้สาระแล้ว มาดูรองเท้ารองเท้า นี่ไง ที่ผมบอกว่าสวยเมื่อกี้ สวยจริง อันนี้สวยจริงว่ะ เป็นรูปตะขาบ นี่ไง มันสวยนะทุกคน มันออกเงินเงินอะเงาเงาอะ นะฮะ ของของของอะไรไม่รู้ <laughs> สวยนะ ไนกี้ นะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ หาซื้อไป ใครมีเงินไปหาซื้อไป <laughs> เอากดออกเฉย เดี๋ยวสิ อืม อืม มีปะ ที่แบบถูกใจ อันนี้มันเรียบๆจังวะ ของตำนานนะรองเท้าตำนานนะฮะ แต่ตำนานไม่เห็นใส่เลย ใส่แต่สีดำ จริง ตำนานใส่แต่เนี้ย <laughs> จริงๆนะ ตำนานแม่งใส่แต่เนี้ย คือไม่เปลี่ยนสีให้มันมั่งอะ นะ เนี่ยสีเยอะๆไม่เปลี่ยนให้มั่งอะโคดามิ ให้ตำนานใส่แต่เดิมๆเนี่ยอันนี้ก็ได้ก็สวยนะ เนี่ย สีเงินเนี่ย ก็สวย สีทองก็สวยนี่ไง แม่งให้ใส่แต่สีดำอย่างเงี้ยก็มีนะ ของโมบายก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ของคอนโซล <laughs> ของคอนโซลก็จะเป็นออกออกอย่างนี้นะ ใช่ปะ นี่ เนี่ยมีไม่กี่อย่างอะที่แบบใช้อยู่เนี่ย <laughs> เยียสีทองก็มีไม่ใช้ โคดามิ สีทองสวยมาก สีทองสวย สีทองสวย รองเท้าทอง เปิดเออ นี่สีทองมันต้องอย่างนี้ดิวะ เงาวับเลยวะ เชี่ยเอ้ย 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 มา หมดแล้วนะ <laughs> ประมาณนี้ ถ้าเมสซี่ก็ต้องใส่ของเมสซี่เลย สองอย่าง อันนี้กับอันนี้ อันไหนดีสุด อันนี้มันยี่สิบไง อันนี้มันสิบเก้าไง ก็ต้องเอาใหม่ล่าสุดดิ ใช่ปะ อันนี้คือใหม่ล่าสุดนะ ของเมสซี่นะ อืม แต่ชอบชอบนี้นะ ลายมันดูแบบ เฟี้ยวฟ้าวดีอะ อันนี้ออกแบบรุ้งๆว่ะทุกคน จับแสงอื่นดีไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เอา ให้มันจัดมาเองดีกว่า เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย กว่าจะหาเจอสตาร์ทแม่ง อย่างนานเลย <laughs> หาอย่างนานเลยฮะ โอเค นะผม ไม่อยากไปยุ่งอะไรเยอะพวกนี้ เดี๋ยวค่าพลังมันเพี้ยนนะ พอ edit ไม่ต้องไปยุ่งมัน <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการเปิดบอลนะฮะ แล้วก็มาเลอะเทอะที่รองเท้าซะนานเลยนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ถ้าเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.